นานาชาติดอนเมืองนะคะขณะนี้เรากำลังจะเดินทางกลับไปยังจังหวัดนราธิวาสนะคะ ซึ่ง ทางเราค่ะได้ลุงนะคะให้ไปรับซัมซุง Galaxy Note 20 นะคะ Note 20 Ultra Galaxy Buds Galaxy Watch นะคะ เพื่อให้เรากลับมาทดลองใช้งานเราก็แนะนำให้กับลูกค้านะคะว่า เครื่องรุ่นนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้น้องลี่ก็คือใช้ Galaxy Buds ใช้แทนเป็นไมโครโฟนนะคะหรือว่าไมค์บลูทูธนั่นเอง ซึ่งเราสามารถที่จะอัดวิดีโอโดยใช้ไมค์จากตัว Galaxy Buds เครื่องนี้ได้เลยนะคะทุกคน อย่างไรก็ตามเดี๋ยวเจอกันที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ
ที่นี่ที่บ้านกูปัตตานีลังกาสุกะ ไม่ร้ายเหมือนในข่าวเพราะกูอยู่เป็นมิตรภาพยะลาปัตตานีไปอีกนิดนราธิวาส
ไอ้ยาวยา ว้าว เผอิญเด็กๆเขาอยากจะฟังแรปแบบ old school แรปแบบนายยูเดี๋ยวกูจะแรปให้มันดู เด็กๆเขาถามต้องทำยังไง ถ้าผมจะแรปให้มันคูกูเลยต้องแรปให้มันดู อย่างแรกก็ไม่ต้องมารู้ทำใจให้แข็งมันประตูเพราะคนที่ทำได้ก็น่าจะไม่พูดว่าการรู้ในจริงก็ลองไฟแล้วมึงก็ลองเข้ามาดู เพราะว่าฮิปฮอปไม่ได้วัดกันที่บาทจุโคตรแกว่างเลยก็ลาดจุ
Waterfalls here in Narathiwat. I love it. Sipo Waterfall.
Yeah, thank you.